ขอข่าวบอลยูโรครับพิยุทธเอาฟุตบอลหรือยังไงถ้าฟุตบอลต้องคุณเอกราช แต่ถ้าเป็นกรณีดูได้ไม่ได้เดี๋ยวผมมีข้อมูลอยู่ เออคือ นี่หลายประเด็นจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวรอท่านผู้ชมนิดนึง เฟซบุ๊กไม่ขึ้นค่ะ เฮ้ย จริงเปล่า
<laughs> Facebook ไม่ขึ้นจริงหรือเปล่า
ไหน
นี่คุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าไปแจ้งความไว้สองคดีเป็นปีและยังเงียบสนิท ไม่เห็นบัญชีม้าจะได้รับโทษอะไรเลย ไม่แม้แต่จะถูกออกหมายเรียก
จริงเหรอ
อืม
ฮะ อ่า ขึ้นนี่ ขึ้นอยู่ Facebook ตอนนี้ สองพันสี่
นี่
YouTube ตอนนี้ สองหมื่นหนึ่ง
ขึ้นแล้วค่ะ คุณผู้ชมบอก
รอสักนิดหนึ่ง
ขึ้นแล้วค่ะ
อ่าถ้าขึ้นแล้วต้องทำยังไง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกด
อ๋อกดไลค์ กดแชร์
Follow
ค่ะ พอดีกำลังอ่านว่าคุณผู้ชมบอกว่า
อ่ะ
YouTube ก็ไม่ขึ้น แต่เมื่อกี้ของไบร์ทขึ้นนะ YouTube อะค่ะ
ขึ้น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 
อืม
อ้าว มา นี่ เอ่อ ขอข่าวคณะกรรมการเซมิคอนดักเตอร์ คืออะไร เออผมไม่ได้รอบรู้ทั้งหมดหรอกต้องไปหา มีอะไร มาตรการดีแต่ไม่ทันแล้ว ที่บ้านโดนไปสามล้านเจ็ด ไปสทสองมาอย่างเงียบสทสองคือตำรวจไซเบอร์ที่เมืองทองธานี
อืม
สามล้านเจ็ด โอ้โห นี่
อืม
อืมมาตรการดีแต่ไม่ทันแล้ว
อืม
ผมชอบข่าวชิปหาย ชิปพูดพูดผิด H I S H H S I P
เรือ เอส เอช ไอ พี
อ่าอ่า
ชิปมันได้หายไปใช่ไหมคะ
อ่า ให้พี่เอกราชมาคุยก่อนเกมทุกวันยูโร
อืม
โอ้โหมาดึก อีตานั่นนอนหัวค่ำ
คุยก่อนเกมคือตอนเช้านี่ไหมคะ
ไม่ก่อนเกมกลางคืนหรือตอนเช้า
หมายถึงให้คุยตอนเช้าก่อนเกมในแต่ละวันนะคะ
เหรอ
อ่า
ต้องถามความสมัครใจเขาก่อน
พี่หนุ่ยมาคุยไหมคะ
อ่า
ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมหมายถึงในกรรมกรใช่ไหมคะ
อ่าค่อยๆไล่ไปทีละข้อ เอามาแล้ว เข้ามาเร็วๆสิจะได้เริ่ม เข้ามาเร็วๆ
น้องไบร์ททานอะไร น้องไบร์ททานแก้วมังกรค่ะ
อืม เออ อันนี้ต้องขอบคุณก่อนเลยนะ
ค่ะ
สำหรับกรณีของ Aerosoft
อืม
คุณโกมลจึงรุ่งเรืองกิจ ถึงแม้ว่าช่องสามจะไม่ได้ร่วมการถ่ายทอด
ค่ะ
ด้วยข้อจำกัดเรื่องเทคนิค อันนี้ต้องขอบคุณขณะเดียวกัน มันมีประเด็นเรื่องภาพที่จะมาออกอากาศในเรื่องเล่าเช้านี้ เป็นภาพไฮไลท์ ได้รับแจ้งจากทาง Aerosoft ว่า อนุญาตให้เราใช้ได้
ให้เรื่องเล่าเช้านี้ใช้ได้
เป็นภาพไฮไลท์ของฟุตบอลยูโร อ่ะขอบพระคุณจริงๆไหน เดี๋ยวผมจะ ให้น้องไบร์ทเต้นเป็นการขอบคุณ เพลงอะไรนะ
แอโรซอฟเหรอคะ
นี่ลุ้นกันนะนอกจากคืนนี้จะลุ้นบอลระหว่างสกอตแลนด์กับเยอรมันผมลุ้นว่าจะเป็นเพลงอะไรนะ
อ่าเพราะเดี๋ยวจะได้รู้กันวันนี้แหละเพลงอะไร
อะไรนะเชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
แอโรซอฟ แอโรซอฟ
เชียร์ยูโร
แอโรซอฟ
นั่น
เชียร์ยูโร
น้องไบร์ทเต้นสิ
แอโรซอฟท่าอะไร
เชียร์ยูโร
อะไรประมาณนี้
อะคะ
เชียร์ยูโร
คืนนี้ลุ้นอีก
เชียร์ฟุตบอลยูโรต้องพี่แอ
มันจะเป็นเพลงอะไร
เออ
แต่เพลงนี้มันติดหูไปแล้วไม่ตื่นเต้นนะ
โรซอฟปีนี้ จัดใหญ่ให้มา
แบบว่าเพลงนี้แหละติดหูใช้เพลงนี้แหละค่ะ
เชียร์อังกฤษเยอรมันก็เฮฮาฝรั่งเศสก็มาสเปนจะคว้าแชมป์
อันนี้เพลงใหม่แล้วเหรอคะ
อันใหม่แล้วเหรอ
หรือไม่ แอโรซอฟรองเท้าสุขภาพดีมีหนุนอุ้งเท้า
คล้ายของเดิมเลยเหมือนของเดิม
นุ่มสบาย จากรุ่นคุณป้าส่งต่อหลานชายรองเท้ากีฬาหลากสไตล์ใครๆเขาก็ใส่กัน
เอาเพลงนี้บรรยายสรรพคุณด้วยเหรอ แต่จังหวะเดิมไง
รวมหัวใจคนไทยรักกีฬาเชิญเพื่อนพ้องมาเฮฮา
สามชา
เชียร์ฟุตบอลยูโร
อิตาลี อังกฤษ
อ่าอ่า
สเปน
ปรับเขาปรับใหม่แล้วค่ะ
เยอรมัน
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
เชียร์ยูโรแอโรซอฟแต่ยังเป็นคุณพลพลร้องเหมือนเดิม
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
ใช้ดีบอกเพื่อนนะคะนะคะ
ค่ะ
เชียร์ยูโรอังกฤษ อังกฤษ
เออค่ะ
น้องไบร์ทดูหน้าพี่
อังกฤษค่ะ
มีเขาไหม
อังกฤษ
เกิดลอนดอนไหม
ลอนดอน
บ้า ไม่เคยไปเลย ไม่รู้ว่ามันรู้สึกว่าเชียร์อังกฤษเพราะดูฟุตบอลอังกฤษกำมัง ก็เลยมีความผูกพันไปโดยอัตโนมัติ
อืม
อ้าว ไหน ค่อยๆไล่กันไป เอ่อ เนี่ย เอ่อเปิดเพลงไฟล์ Official ของยูโรสองพันยี่สิบสี่เปิดไม่ได้เดี๋ยวปลิว ไม่ได้
อิตาลีนี่คุณผู้ชมบอกเชียร์อิตาลี
ฟรีทีวีถ่ายหรือเปล่าก็ถ่ายสิ พี พี ที วี เอ็ม คอท และไทยรัฐ
ใช่ค่ะ
พี ที วี พี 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 ที อ่ะ พี พี ที วี
เป็นช่องหลัก
ถ่ายทุกคู่
ค่ะ
แล้ววันไหนที่คู่ซ้ำกันหมายถึงแข่งเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะสลับอ่าให้อีกสองช่องแยกถ่าย นึกออกใช่ไหม อันนี้ผมบริการประชาชนแจ้งในฐานะคนดูฟุตบอล กล่องทูดูได้ไหมพิยุทธ เอ่อ ผมคิดว่าได้ เพราะ
อ่า
ผมคิดว่าได้เพราะทรูเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ต่างหากด้วย
ค่ะ
เขาซื้อลิขสิทธิ์กรณีของโทรทัศน์ระบบบอกระบบบอกรับสมาชิก กับอินเทอร์เน็ตออนไลน์ อันนี้คือทรูวิชั่นเนี่ยไปซื้อ Aerosoft เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทางฟรีทีวีแต่มีออนไลน์อยู่ด้วย มันจะมีความงงๆกันอยู่นิดหน่อยนะเพราะมีคนไทยสองเจ้า ไปซื้อลิขสิทธิ์บอลยูโรที่ว่านี้ นั่นก็แปลว่า Aerosoft ซื้อฟรีทีวี
ค่ะ
แต่ใช้ออนไลน์ได้
ค่ะ
ขณะเดียวกัน True Vision ซื้อเปทีวีและออนไลน์ นึกออกใช่ไหมอินเทอร์เน็ตทีวีนั่นแหละ มันก็เลยจะเกิดข้อปัญหาข้อที่หนึ่ง เนื่องจาก True Vision ซื้ออินเทอร์เน็ตทีวีและเปทีวี ข้อที่หนึ่ง ไอ พี ที วี จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ทันที ถึงแม้ว่า ไอ พี ที วี จะมีกฎ must carry ยังใช้อยู่นะ must carry แปลว่า คุณเอาช่องโทรทัศน์ต่างๆของทีวีดิจิตอลไปออกอากาศ คุณต้องไม่มีจอดำรายการหนึ่งรายการใด
อืม
แปลว่าต้องดูได้หมด
อืม
หมายถึง ถ้าถ่ายช่องสาม ก็ต้องดูช่องสามได้ทั้งหมด
ค่ะ
เอา พี พี ที วี ก็ต้องดูได้ทั้งหมด ช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาใด จอดำไม่ได้อันนี้เป็นกฎ must carry แต่เนื่องจากคราวนี้มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ขึ้นมาท่านผู้ชม เพราะอะไร เอ่อเขาเรียกอะไรนะ โทรทัศน์ระบบดาวเทียมก็ดี ไอ พี ที วี ก็ดี ถือว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ของ Pay ที วี
ค่ะ
หรืออินเทอร์เน็ตทีวี ไอ พี ที วี เพราะฉะนั้น ต้องซื้อลิขสิทธิ์ อธิบายง่ายๆที่เราแจ้งไป กรณี เอ ไอ เอส Paybox กับกิกะทีวี อันนี้เนี่ยเขาซื้อแล้ว เพราะฉะนั้น เอ ไอ เอส Paybox กับกิกะทีวีเป็น ไอ พี ที วี เนี่ยดูได้
ค่ะ
หมายความว่าเวลานั้น ดูช่อง พี พี ที วี ก็ดูได้ผ่าน ไอ พี ที วี ของ เอ ไอ เอส Paybox
อืม
แล้วก็
กล่องกิกะทีวี
อ่ะ และผมก็เชื่อต่อไปว่าในเมื่อ True เขาเป็น True Vision ถูกไหม
ค่ะ
True Vision เนี่ยเขาออกอากาศแบบที่เอาช่องพวกนี้ไปด้วย รวมถึงกล่อง True ไอ พี ที วี เขาก็ไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ตัวเองไง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น เขาก็คงออกอากาศได้
อืม
โดยในช่วงเวลานั้น เป็นช่อง พี พี ที วี ปกติ ก็ดูได้ ส่วนคนที่เป็นสมาชิก True Vision คุณก็จะดูได้เพิ่มเติมแบบในช่อง True Vision หกศูนย์สาม อะไรประมาณอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม แล้วดูย้อนหลัง คือดูแบบนี้ อ่ะ ปัญหาก็คือ ไอ พี ที วี ของ บริษัทโทรคมนาคมชื่ออะไรนะตอนนี้ ชื่ออะไร
อื้อฮือ
เอ็น ที
อ่า ใช่เป็นชื่อชื่อนี้ก่อน
เอ็นที องค์การโทรศัพท์เดิม
เมื่อก่อน ที โอ ที
ถ้า เอ็น ที ไม่ไปซื้อก็ดูไม่ได้
ค่ะ
หรือเจ้าอื่นที่เป็น
ค่ะ
ไอ พี ที วี
ค่ะ
ถ้าไม่ไปซื้อลิขสิทธิ์ก็ดูไม่ได้ แปลว่าในระหว่าง ไอ พี ที วี นะเวลาที่เขาถ่ายทอดฟุตบอลยูโรก็จอดำอ๋อไม่ดำไม่ดำเขาจะขึ้นข้อความรายการนี้ไม่สามารถรับชมได้เพราะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ถามว่ามันขัดกับกฎ มัสต์แครี่ไหมกฎ มัสต์แครี่ คืออะไรน้องใบอ่าน
หลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่ให้บริการเป็นการทั่วไปค่ะ บังคับให้แพลตฟอร์มบริการโทรทัศน์ทุกรายที่ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.นำช่องฟรีทีวีไปออกอากาศในทุกช่องทาง ทั้งเสาอากาศ จานดาวเทียม เคเบิลทีวี และช่องทางออนไลน์
อืม
โดยต้องออกอากาศต่อเนื่องตามผังรายการของแต่ละสถานี ไม่มีจอดำเกิดขึ้นในบางรายการ
นี่
โดยไม่สามารถดัดแปลงหรือทำซ้ำได้ เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนสามารถรับชมการเผยแพร่กีฬาที่สำคัญของโลกได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
เป็นยังไง
อืม
ขัดไหม
อืม
ขัดกฎ มัสต์แครี่ ไหมคาดว่าอาจจะมีคนไปร้องกสทช.ได้แต่ผมคาดว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็จะยกกรณีที่เคยเกิดขึ้นบอลโลกอ่ะ
ค่ะ
อากฎหมายลิขสิทธิ์ใหญ่กว่ากฎกสทช.
อืม
จำได้ไหมกฎหมายลิขสิทธิ์ใหญ่กว่ากฎกสทช.เป็นอันจบ
อืม
กรณี ไอ พี ที วี ที่ไม่ใช่ค่ายของกรณี เอ เอส Paybox กับกรณีกิกาทีวีที่อันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาซื้อ
ค่ะ
ก็แปลว่าจะมีข้อความว่าดูไม่ได้
อืม
ยกเว้นจะไปซื้อเพิ่มอันนี้เดี๋ยวรอดู
ค่ะ
ส่วนกรณีจานดาวเทียมอันนี้มีปัญหาเมื่อวานนี้ได้ทราบจาก พี พี ที วี ที่เขาออกอากาศเขาเปิดอ่ะหมายถึงว่าเขาแจ้งกรณีจานรับสัญญาณดาวเทียมแบบ เค ยู Band ผมมักจะเรียกว่ากูแบน เค ยู Band
ค่ะ
เค ยู Band คือจานเล็กๆที่เป็นจานทึบอ่ะที่เป็นทึบสีแดงสีฟ้าสีขาวแล้วแต่ยี่ห้อ
ค่ะ
จานทึบเล็กๆอ่ะดูได้
ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าดูไม่ได้ให้มีการถอดปลั๊กเข้าถอดปลั๊กออกไม่เป็นปัญหา เค ยู Band จานทึบดูได้แต่จานตะแกรงจานตะแกรงแปลว่าจานรับสัญญาณดาวเทียมแบบที่เป็นตะแกรงอ่ะนึกออกใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยค่ะ C band น่ะ
จานตะแกรง
ดูไม่ได้
เขาประกาศเป็นทางการเลย
ค่ะ
เนื่องจากเหตุว่าต้องมีการเข้ารหัสสัญญาณและจานทึบเนี่ยมันมีระบบที่ป้องกันได้แต่จาน เค ยู C band เนี่ยเนื่องจากมันจะต้องมีจานแบบนี้แล้วมีกล่องรับสัญญาณมันมีปัญหาที่พี่เคยบอกไปอ่ะ
ค่ะ
ก็คือถึงเวลาพอเข้ารหัสปุ๊บ ดูยูโรถูกไหมเพื่อจะป้องกันสัญญาณเล็ดลอดออกไปประเทศเพื่อนบ้าน แต่พอยูโรจบปุ๊บ มันไม่กลับ
ค่ะ
มันไม่กลับแปลว่าอะไร
ก็จะดำดูไม่ได้
แปลว่าสมมติเราดูยูโรถ่ายทอดถึงตีสี่
ค่ะ
หลังจากนั้นเปิดดูเรื่องเล่าเช้านี้จอด
ดูไม่ได้เป็นจอดำ
ำยกเป็นตัวอย่าง มันเกิดปัญหาทางเทคนิค พี พี ที วี เขาเลยตัดสินใจด้วยการที่ไม่ต้องดู
พอ
ดูไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันแก้ปัญหาทางเทคนิคไม่ได้ก็คือการเข้าออกของสัญญาณเนี่ยน้องใบเมื่อต้องการมีการเข้ารหัสเพื่อป้องกันสัญญาณรั่วอย่างที่บอกอ่าน้องใบดูสิที่พี่เขียนเอาไว้ให้ดูอ่ะ
นี่
อ่า
ยูโร สองพันยี่สิบสี่ จานดำเท่ากับจอดำ
อืม
นี่พี่ยุทธเขียนไว้
อืม
พี พี ที วี เผย ผู้ใช้จานดาวเทียมแบบจานตะแกรง วงเล็บจานดำ ระบบ C-band
อืม
ดูยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้
อืม
ด้วยการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะมีการเปลี่ยนรหัสเข้าสัญญาณดาวเทียมเพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดลิขสิทธิ์ที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
สำหรับผู้รับชมที่ใช้ระบบ เค ยู Band หรือจานทึบ หนึ่ง วิธีแก้ไขเพื่อให้สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ กรุณาถอดปลั๊กกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ดาวเทียมของท่าน แล้ว สอง เสียบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือจาน เค ยู Band
จานทึบนะคะเพื่อให้กล่องรับสัญญาณสามารถอ่านรหัสอัตโนมัติและแพร่ภาพได้ตามปกติ
อืม
แต่ผู้รับชมที่ใช้ระบบ
แต่
C-band หรือจานตะแกรงจะไม่สามารถรับชมได้
อ่านี่แหละฮะท่านที่ใช้จานตะแกรงท่านก็ต้องแก้ปัญหาถ้าอยากจะดูบอลยูโร
ก็ต้องไปซื้อหนวดกุ้งเสาอากาศ
อ่านี่เป็นที่มาที่ไปผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง Aerosoft ก็คือ Summit Footwear เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเฉพาะโทรทัศน์ภาคพื้นดินขณะเดียวกันผู้ชูทูวิชั่น
ไปซื้อแบบ Pay ที วี ก็คือแบบบอกรับสมาชิกอะค่ะ
นี่คือที่มาที่ไปท่านผู้ชมฮะขณะเดียวกันกรณีของอินเทอร์เน็ตทีวีอันนี้ผมตรวจสอบล่าสุดเหมือนกรณีช่องถ่ายทอดเนี่ยเขาสามารถจะดูได้ทางอินเทอร์เน็ตนะ
อืม
อันนี้อย่าเพิ่งยืนยันนะเท่าที่ผมดันสนใจเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ช่องถ่ายทอด
ค่ะ
อ่าเพราะถือว่าเขาซื้อถ่ายทอดมารวม
อืม
อ่าแต่กรณีของ True Vision เนี่ยอันนี้มันชัดเจนเขาจะมีแอป True ไอ ดี เอาเขาเปิดแอปใหม่เนี่ยอะไร True Vision Now อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็สามารถจะไปดูได้แต่ต้องเสียสตังค์เพิ่มก็จะดูเรื่องย้อนหลังดูอะไรต่างๆอ่ะเพราะฉะนั้นพอเข้าใจใช่ไหม
อืม โอ้ยคุณผู้ชมบอกว่าต่างจังหวัดอาจารย์ตะแกรงทั้งนั้นเลย
คือปัญหาก็คือมันพูดง่ายถ้าเกิดถึงเวลาถ้าอย่างนั้นเราติดหนวดกุ้งหรือไม่งั้นก็เสาก้างปลาปัญหาก็คือท่านผู้ชมบางท่านบอกมาที่พื้นที่ฉันก้างปลาโลมาแล้วยังไม่ดูเลยดูไม่ได้
ดูไม่ได้นี่ไงคุณเนี่ยคุณผู้ชมบอก
ก้างปลาวาฬแล้วบางที เออมันมีปัญหาเรื่องพื้นที่เพราะไอ้มักของทีวีดิจิตอลมันไปไม่ถึง
ค่ะ โอ้ น่าสนใจเหมือนกันนะ
นี่ไง พอนึกภาพออกใช่ไหม
อืม
เออ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ ข้อที่หนึ่งนะ มันเป็นเรื่องของต้นทางเขาด้วย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่เรามาคิดกันเอง
ค่ะ
ต้นทางหมายถึงคนที่เขาขายลิขสิทธิ์
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างกรณีจานตะแกรงเนี่ยอันเนื่องมาจากกรณีสัญญาณหลุด
ค่ะ
หลุดไปประเทศอื่นเงี้ย เขาถ้าเราไม่ทำก็จะเล่นงานคนที่ซื้อมา เขาก็ต้องป้องกัน
ค่ะ
อัธนิการป้องกันจานตะแกรงเนี่ยมันยาก
อืม
ด้วยเทคนิคอย่างที่ว่า
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าจานตะแกรงดูไม่ได้
เนี่ย คุณผู้ชมส่วนใหญ่ในนี้ก็มีจานตะแกรงนะคะ
อ้าวนี่แหละ ส่วนกรณีอย่างที่ว่า โทรศัพท์ทางโทรโทรทัศน์มือถืออย่าง เอ เอส Play เอ เอส Play เนี่ยปกติยกตัวอย่างนะ เขาก็จะดูผ่าน สมมติเราดูช่องถ่ายทอดตอนนั้นแล้วก็ดูได้เลย
ค่ะ
ปกติถ้าเป็นดูละครดูอะไรอย่างเงี้ย แต่กรณีนี้ เอ เอส Play ทางมือถือก็จะดูไม่ได้
อาค่ะ
เพราะติดลิขสิทธิ์
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
แต่กรณีของ True ถ้าก็ต้องไปหาวิธี
อืม
เพราะ คือ ถ้า True ไอ ดี มันก็จะต้อง มันยังก้ำกึ่ง True ไอ ดี เนี่ยเป็นแอปที่มีใช่ไหม แล้วก็ดูก็น่าจะดูได้เพราะเขาซื้อลิขสิทธิ์มา
ใช่ แปลว่าดูได้นะ
แต่เขาออกมา True Vision อะไรใหม่ที่เก็บตังค์อ่ะ
อะไรที่ มัน เดี๋ยวนะ
แล้วใครจะไปจ่ายตังค์ถ้าดูได้ มันก็ยังงงๆอยู่นิดหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออมันงงๆนิดหน่อย
อืม
เพราะว่า เออนี่แหละ พอสมควร พอเข้าใจใช่ไหม ช่องทางธรรมชาติ ช่องทางธรรมชาติคืออะไร หมายถึงอะไร ฮะ ไม่รู้จักเลยนะ
<chuckles>